บทที่สี่ รากเหง้าของความอิจฉา ความพิโรธก็ดุร้าย ความโกรธก็รุนแรง แต่ใครจะยืนต่อหน้าความริษยาได้ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ ความอิจฉาริษยาเป็นสิ่งที่เลวร้าย บ่อยครั้งที่มันถูกเรียกว่า อสูรร้ายตาเขียว ซึ่งก็ถูกแล้ว เพราะมันกัดกร่อนชีวิตของคนที่ยอมให้ความอิจฉาเข้ามาครอบงำหัวใจของตน จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ ความอิจฉาร้ายแรงยิ่งกว่าความพิโรธและความโกรธ ความอิจฉาเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งฉันรู้สึกว่าควรแยกออกมาพูดในบทต่างหาก เฉพาะเรื่องนี้จะดีกว่า เจนนิเฟอร์ใช้เวลาตลอดทั้งชีวิตของเธอแอบชิงดีชิงเด่นกับแจ็คกี้พี่สาวของเธออยู่ลับๆ ทั้งสองคนเป็นฝาแฝดแต่มีบุคลิกไม่เหมือนกันเลย แจ็คกี้คลอดออกมาก่อน เธอเป็นคนอารมณ์ดีและมีมนุษยสัมพันธ์กับคนทั่วไป ส่วนเจนนิเฟอร์เป็นคนขี้อาย ชอบอยู่เงียบๆ แทนที่จะเฟ้นหาและพัฒนาความสามารถของเธอ เจนนิเฟอร์กลับเอาแต่ขี้เกียจ คอยแอบอิจฉาความสามารถของพี่สาวของเธอ ฉันบอกว่าความอิจฉาเป็นความขี้เกียจ เพราะคนขี้อิจฉาไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลย และรู้สึกขมขื่นต่อคนอื่นที่มีทุกสิ่งที่เราต้องการ จริงอยู่ที่แจ็คกี้มีพรสวรรค์ในหลายๆด้าน ซึ่งอันที่จริงเจนนิเฟอร์ก็มีพรสวรรค์ด้วย แต่เธอเอาแต่ขมขื่นต่อพี่สาว จนมองไม่เห็นพรสวรรค์ของตัวเอง หลายปีผ่านไป แทนที่ทั้งสองพี่น้องจะมีความรักและใกล้ชิดสนิทสนมกัน กลับกลายเป็นการชิงดีชิงเด่นกันในมุมความคิดของเจนนิเฟอร์ ความอิจฉาริษยาที่ฝังอยู่ในใจของเจนนิเฟอร์ ได้ทำให้ชีวิตวัยรุ่นของเธอเสมือนมีเมฆดำทึบปกคลุมอยู่ตลอด แจ็คกี้นั้นเต็มไปด้วยความสุขและมีชีวิตชีวา จนเธอแทบจะไม่ได้สังเกตเห็นความขมขื่นในท่าทีของน้องสาวของเธอเลย ซึ่งนั่นกลับยิ่งเหมือนเป็นการสุมไฟในอกของเจนนิเฟอร์ให้ร้อนรนยิ่งขึ้นไปอีก เธออยากให้พี่สาวได้มองเห็นบ้างว่าเธอขาดความสุขแค่ไหน และเธอต้องการให้พี่สาวไม่มีความสุขแบบเดียวกันด้วย เมื่อทั้งสองโตเป็นผู้ใหญ่และมีลูกเป็นของตัวเอง แจ็คกี้เริ่มรู้ตัวว่ามีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเจนนิเฟอร์ แต่ไม่ว่าแจ็คกี้จะพยายามพัฒนาความสัมพันธ์มากแค่ไหนก็ไม่ได้ผล ต่อหน้าคนอื่น ทั้งสองก็พยายามสุภาพต่อกันดี แต่รอยร้าวในความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่เสมอ ทุกคนในครอบครัวสามารถสัมผัสถึงความโกรธแบบคลื่นใต้น้ำนี้ได้ และทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากความไม่มั่นคงและความอิจฉาของผู้หญิงคนนี้ วงจรเช่นนี้เริ่มเกิดขึ้นกับชีวิตของคนเราได้อย่างไร ซาตานคอยวนเวียนอยู่รอบๆ เพื่อหาช่องทางที่จะยุแหย่ให้คนเราเกิดความแตกแยก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท่ามกลางญาติพี่น้อง บางทีอาจเป็นเพราะพ่อแม่เอ่ยชมเชยแจ็คกี้ที่ทำงานได้ดี ในวันเดียวกับที่ว่ากล่าวเจนนิเฟอร์ที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก และซาตานฉวยโอกาสนั้นที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความขมขื่นและการไม่เชื่อมั่นในตัวเองเข้าสู่จิตใจของเธอ อาจมีโอกาสที่เป็นไปได้อีกนับพันๆแบบ แต่ผลลัพธ์จะเป็นแบบเดียวกันเสมอ ถ้าเราใช้ชีวิตในความแตกแยก ซึ่งมีรากเหง้ามาจากความอิจฉา เราก็กำลังทำลายสันติสุข ความยินดีและชีวิตครบบริบูรณ์ที่พระเจ้าปรารถนาจะประทานแก่เรานั้นไปเสีย พระบัญญัติประการที่สิบ ซึ่งพระเจ้าประทานแก่โมเสส เพื่อนำไปมอบกับประชาชนคือ ห้ามโลภบ้านเรือนของเพื่อนบ้าน ห้ามโลภภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือทาสทาสีของเขา หรือโคลาของเขา หรือสิ่งใดๆ ซึ่งเป็นของของเพื่อนบ้าน อพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบเจ็ด พระบัญญัติหมายถึงว่าเราไม่ควรอิจฉา ริษยา ในสิ่งของต่างๆที่คนอื่นมีอยู่ ความอิจฉาคือบาปในหัวใจ มันคือท่าทีที่หล่อเลี้ยงการทะเลาะเบาะแว้งและความโกรธ และทำให้เกิดความแตกแยก พระเจ้าประสงค์ให้เราดีใจในพระพรที่คนอื่นได้รับ ถ้าเรายังไม่สามารถทำใจได้ เราก็มักจะยังไม่ได้รับสิ่งที่ใจของเราปรารถนา หรือถึงแม้เราจะได้บางสิ่งที่เราอยากได้มาแล้ว เราก็ยังไม่มีความสุขและพอใจกับสิ่งนั้นๆอยู่ดี เพราะเราจะเห็นคนอื่นๆที่มีบางสิ่งมากกว่าเรา สุดท้ายเราก็ไม่มีความสุขอยู่อีกนั่นแหละ อัครทูตเปาโลกล่าวว่า ท่านไม่ได้โลภเงินหรือทอง หรือเสื้อผ้าราคาแพงของผู้ใด กิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สามสิบสาม ท่านพึงพอใจที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านทำ และเป็นแบบอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างให้ท่านเป็น การพอใจในสิ่งที่มีอยู่คือจุดยืนที่ทำให้เราเป็นสุข แต่เป็นจุดที่มีน้อยคนนักที่จะยังคงอยู่ได้เป็นเวลานาน เปาโลรู้จักเคล็ดลับ ท่านรู้ว่าท่านอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงประทานสารพัดสิ่ง ซึ่งเหมาะสมให้แก่ท่านในเวลาอันสมควร ท่านไม่ใช่คนเฉื่อยชา ปราศจากความปรารถนาใดๆในชีวิต แต่เป็นบุรุษแห่งความเชื่อซึ่งไว้วางใจในความดีและพระปัญญาของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งปราศจากความอิจฉา พระคัมภีร์กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สามข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ว่า มีการโต้เถียงกันระหว่างสาวกของยอห์นกับสาวกของพระเยซู ในคำสอนเรื่องการชำระให้บริสุทธิ์ ยอห์นได้ทำการบัพติศมาประชาชน และตอนนี้บรรดาสาวกของพระเยซูก็มารับบัพติศมาจากท่านด้วย และประชาชนหลายคนก็หันไปติดตามพระเยซูด้วย เราจะเห็นว่ารากเหง้าแห่งความอิจฉาเป็นต้นเหตุของความโกรธ และการแข่งแย่ง เมื่อมีคนกลับไปรายงานยอห์นท่านตอบว่า ไม่มีใครสามารถรับสิ่งใด ไม่อาจกล่าวอ้างสิ่งใด อวดอ้างว่าสิ่งใดเป็นของตนเอง นอกจากสิ่งที่พระเจ้าประทานจากสวรรค์ให้เขา คนเราต้องพึงพอใจที่จะรับเอาของประทานจากสวรรค์ ไม่มีแหล่งอื่นใดอีก ตอนที่ฉันยังดิ้นรนในชีวิตด้วยความอิจฉา และรู้สึกโกรธที่ฉันไม่มีสิ่งของอย่างคนอื่นๆ เขามีกัน ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้มีส่วนช่วยฉันมาก ฉันเริ่มตระหนักว่าถ้าฉันไว้วางใจในพระเจ้า ฉันก็ต้องไว้วางใจว่าสิ่งที่พระองค์ประทานแก่ฉันนั้นเหมาะกับฉันดีแล้ว การอิจฉาในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่คนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง พระเจ้าทรงรู้จักเราดีกว่าที่เรารู้จักตัวเอง เราจึงมีความสุขและพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ได้ เราสามารถไว้วางใจในคุณงามความดีของพระองค์ว่า พระองค์จะไม่หวงแหนสิ่งดีอันใดไว้จากเราเมื่อถึงเวลาอันสมควร อัครทูตยากอบบอกไว้ว่าการทะเลาะเบาะแว้ง แตกแยก อาฆาตแค้น และความขัดแย้ง การทะเลาะต่อสู้กัน เกิดมาจากความปรารถนาที่เรามีอยู่ในอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา เราอิจฉาและโลภอยากได้สิ่งที่คนอื่นมี แต่ก็ไม่ได้ เราจึงเริ่มรู้สึกเกลียดคนอื่น ซึ่งเท่ากับการฆ่าคนทางใจ ยากอบกล่าวว่าคนเราถูกเผาผลาญด้วยความอิจฉาและความโกรธ จึงไม่พบกับความอิ่มใจและพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ จนไม่อาจพบกับความสุขที่เขาใฝ่หา จากนั้นยากอบกล่าวบางอย่าง ซึ่งได้กลายเป็นข้อพระคัมภีร์สำคัญสำหรับชีวิตของฉัน ที่ท่านไม่มี เพราะท่านไม่ได้ขอ ยากอบบทที่สี่ข้อที่สอง ถ้อยคำสั้นๆ เพียงไม่กี่คำนี้ได้ช่วยฉันให้หลุดพ้นจากความรู้สึกท้อแท้ที่ไม่มีอะไรอะไรตามที่ต้องการ และจากความรู้สึกอิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมีอยู่ อย่างที่คนอื่นมีอยู่ ฉันต้องทูลขอพระเจ้า และไว้วางใจว่าถ้าเป็นสิ่งที่ฉันสมควรจะได้รับ พระองค์ก็จะประทานให้ฉันในเวลาของพระองค์เอง สำหรับพระเจ้าแล้ว พระองค์มีสารพัดสิ่งบริบูรณ์ พระองค์ไม่จำเป็นต้องประทานสิ่งที่คนอื่นมีอยู่ให้แก่เราก็ได้ แต่พระองค์จะประทานให้แก่เราอย่างบริบูรณ์เสมอ ถ้าเราวางใจพระองค์และวางใจในเวลาอันเหมาะสมของพระองค์สำหรับชีวิตเรา ฉันยังได้เรียนรู้อีกว่าถ้าพระเจ้าไม่ประทานตามสิ่งที่ฉันทูลขอ ก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงหวงแหนสิ่งนั้นไว้จากฉัน แต่เป็นเพราะพระองค์มีบางอย่างที่ดีกว่าเตรียมไว้ให้ฉัน ซึ่งฉันต้องรู้จักสงบใจรอคอยพระองค์ แต่ก่อนที่ฉันจะเข้าใจประโยคที่ว่า ท่านไม่มีเพราะท่านไม่ได้ขอนี้ ใจของฉันมักเต็มไปด้วยการทะเลาะทุ่มเถียง เพราะฉันทำทุกอย่างด้วยการงานของเนื้อหนัง และพยายามที่จะทำให้เกิดผลด้วยความคิดและแผนการของตัวเอง ฉันตัดสินใจเอาเองว่าฉันต้องการอะไร แล้วทำตัวราวกับว่าพระเจ้ามีหน้าที่ต้องประทานสิ่งนั้นให้แก่ฉัน ฉันมีท่าทีแบบเด็กและเห็นแก่ตัวมาก ความอิจฉาคือสิ่งที่โหดร้ายจริงๆ ความเกลียดชังที่กลายเป็นความรุนแรง กษัตริย์ซาอูลทรงพระพิโรธมากจนถึงกับทรงหาช่องทางที่จะสังหารดาวิดอยู่หลายครั้ง ความโกรธของพระองค์เป็นผลมาจากความอิจฉา ซึ่งมีรากเหง้าจากความกลัวที่จะสูญเสียตำแหน่งให้แก่ดาวิด หนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปดข้อที่หกถึงสิบสอง ซาอูลมีความเกรี้ยวกราดจนครั้งหนึ่งพระองค์พุ่งหอกใส่โยนาธานพระโอรสของพระองค์เอง หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบข้อที่สามสิบถึงสามสิบสี่ เราคงเห็นได้ชัดแล้วว่าความโกรธและความอิจฉาของพระองค์ได้เปลี่ยนไปเป็นความเกรี้ยวกราดจนพระองค์กลายเป็นคนที่ใช้ความรุนแรง มีตัวอย่างจากพระคัมภีร์อีกหลายตอน แต่เราไม่อยากอ่านเรื่องของคนอื่นจนละเลยปัญหาในชีวิตของเราไปเสีย คุณรู้สึกอิจฉาใครอยู่หรือเปล่า คุณรู้สึกโกรธไหม ถ้ามีใครทำได้ดีกว่าคุณในเรื่องกีฬา ธุรกิจ หรือในด้านอื่นใดในชีวิตของคุณ บ่อยครั้งเหลือเกินที่เราเห็นความโกรธโผล่หัวอันน่าเกลียดของมันออกมาในระหว่างการแข่งขันกีฬา เราทุกคนอยากจะชนะ แต่ถ้าเราอยากชนะเกินจนรู้สึกโกรธที่เห็นคนอื่นทำได้ดีกว่า เท่ากับเรากำลังทำผิด ฉันยังจำวันที่แข่งขันวอลเลย์บอลของโบสถ์ได้ ฉันเห็นคริสเตียนบางคนออกอาการอย่างคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าในระหว่างการแข่งขัน อสุรกายตาเขียวแห่งความอิจฉากำลังไล่ล่าทุกคนอยู่ เราต้องระวังตัวไว้ ถ้าคุณพบว่าตัวเองกำลังอิจฉาใครบางคนอยู่ ไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็ตาม ขอให้คุณให้รางวัลตัวเองด้วยการก้าวข้ามเรื่องนั้นไปเสีย เพราะความอิจฉาไม่มีวันทำให้คุณได้อะไรมา นอกจากใจที่ระทมทุกข์ พระเจ้าทรงมีแผนการพิเศษเตรียมไว้สำหรับเราแต่ละคน เราทุกคนล้วนแตกต่างกันออกไป แต่เรามีคุณค่าเท่ากัน การรู้เช่นนี้จะช่วยให้เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ และรู้สึกพึงพอใจในตัวตนที่เราเป็น และในสิ่งที่เรามีอยู่ แตกต่างแต่ไม่ได้ด้อยกว่า การแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันในสังคมของเราเป็นเรื่องน่าเศร้า เป็นต้นเหตุนำไปสู่ความโกรธและการแตกแยก การที่เราแตกต่างจากคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราด้อยหรือเด่นกว่าคนอื่นๆ ทุกสิ่งย่อมมีคุณค่าตามวิถีทางของมันเอง มือของฉันไม่เหมือนกับเท้าเลย แต่อวัยวะทั้งสองก็ไม่เคยอิจฉากัน แต่ต่างทำงานประสานกันอย่างสวยงาม ตามบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ พระเจ้าต้องการให้เราทุกคนทำแบบเดียวกัน พระองค์ประสงค์ให้เรามองเห็นความงามและคุณค่าเฉพาะตัวของเรา โดยไม่ต้องรู้สึกต่ำต้อยที่เราเป็นไม่เหมือนคนอื่น ฉันเคยได้ยินนักเทศน์คนหนึ่งเทศนาว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ภายใต้ผิวหนังของเราเอง ความโกรธสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกต่ำต้อย เราต้องปฏิบัติต่อคนอื่นแบบเท่าเทียมกัน ไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเราดีกว่าหรือต่ำต้อยกว่าเขา พระเยซูทรงวางตัวเท่าเทียมกับทุกคนได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยทางพระองค์เราทุกคนเท่าเทียมกัน พระองค์ตรัสว่าไม่เป็นชาย ไม่เป็นหญิง ไม่มียิว หรือกรีก ทาส และไทก็ไม่เป็น แต่ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวในพระองค์ กาลาเทียบทที่สาม ข้อที่ยี่สิบแปด คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เรามีคุณค่าเพราะสถานะของเรา และเพราะเราเป็นคนของพระองค์ เราเป็นของพระเจ้า ภาพลักษณ์ของเรา ตะลัน และความสามารถทุกอย่างของเรามาจากพระองค์ คนร่างเตี้ยไม่อาจทำตัวให้สูงขึ้นได้ แม้แต่เพียงนิ้วเดียวโดยการวิตกกังวล หรือเอาแต่อิจฉาคนที่สูงกว่าเขา สิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือ ดำเนินชีวิตให้ดีที่สุด จนสุดกำลัง โดยไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ซักเคียสเป็นคนร่างเตี้ย เมื่อเขารู้ข่าวว่าพระเยซูจะเสด็จดำเนินผ่านมาทางนั้น เขารู้สึกอยากจะเห็นพระองค์มาก แต่เขารู้ว่าเขาไม่มีทางมองเห็นพระองค์ได้แน่ เพราะมีฝูงชนยืนบังอยู่ เนื่องจากเขาเป็นคนร่างเตี้ย ซักเคียสน่าจะเป็นคนซึมเศร้าเพราะรูปร่างของตัวเอง เขาอาจจะถือว่าตัวเองเป็นคนพิการ และเอาแต่นั่งสงสารตัวเอง ไม่ทำงานทำการอะไร แต่ซักเคียสไม่ยอมทำแบบนั้น เขาวิ่งล้ำหน้าฝูงชนไปและปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อจะได้มองเห็นพระองค์ชัดขึ้น เมื่อพระเยซูเสด็จผ่านมาทางนั้น พระองค์เห็นซักเคียสอยู่บนต้นไม้ จึงตรัสบอกให้เขาลงมา เพราะพระองค์จะได้รับประทานอาหารเย็นที่บ้านของเขา ลูกาบทที่สิบเก้า ข้อที่หนึ่งถึงหก นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ฉันชอบอ่านมาก เพราะฉันเห็นท่าทีที่ดีของซักเคียส เป็นสิ่งที่ทำให้พระเยซูทรงพอพระทัยยิ่ง ถ้าซักเคียสเอาแต่โกรธที่ตัวเองเป็นคนร่างเตี้ย เขาก็คงพลาดโอกาสดีครั้งนี้ไปแล้ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกโกรธในเรื่องใด เพราะเหตุที่คุณไม่มีบางอย่าง อย่างที่คุณอยากมี ฉันขอแนะนำให้คุณเรียนรู้บทเรียนสำคัญในเรื่องนี้จากซักเคียส จงทำอย่างเต็มกำลังเท่าที่คุณจะสามารถทำได้กับสิ่งที่คุณมีอยู่ แล้วพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณขาดอยู่นั้น และยกชูชีวิตของคุณขึ้น จงตระหนักว่าพระเจ้าทรงสร้างคุณขึ้นมาด้วยความเอาใจใส่ ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ในขณะที่คุณยังอยู่ในครรภ์มารดา และพระองค์ไม่เคยทำผิดพลาด ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมาเป็นสิ่งดี รวมถึงตัวคุณด้วย ฉันขอเสนอแนะให้คุณใช้เวลาสักครู่หนึ่ง จดบันทึกรายการสิ่งที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา หรือความสามารถของคุณ เมื่อเสร็จแล้วจงทูลขอให้พระเจ้ายกโทษให้คุณ ในการที่คุณไม่ชอบสิ่งที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ให้คุณ จากนั้นให้คุณฉีกรายการบันทึกนั้นทิ้งไป แล้วทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยให้คุณเป็นตัวคุณเองอย่างเต็มที่และอย่างสมบูรณ์แบบ ตอนที่ฉันไม่ได้เรียนรู้บทเรียนเหล่านี้ ฉันเฝ้าอยากให้เสียงของฉันอ่อนโยนลงหน่อย อยากให้ขาเล็กลงหน่อย อยากให้เส้นผมหนาขึ้นอีกหน่อย เมื่อฉันเห็นผู้หญิงคนไหนที่มีสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันรู้สึกตัวได้เลยว่าฉันพยายามตัดขาดคนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของฉัน เมื่อเรารู้สึกอิจฉาใคร มันก็กลายเป็นตัวขัดขวาง ไม่อยากให้เราชื่นชมในคนเหล่านั้น ฉันรู้สึกขัดเคืองใจต่อคนเหล่านั้น ซึ่งมีหลายอย่างในตัวแบบที่ฉันอยากมี ฉันรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าพวกเขา แต่ในความเป็นจริง คนเหล่านั้นก็คงมีหลายอย่างที่เขาไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเขาเองเหมือนกัน บางคนอาจรู้สึกอิจฉาในบางอย่างที่ฉันมี ซึ่งตัวเขาไม่มี ความอิจฉาเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่ซาตานใช้ทำให้เราแตกแยกกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาของเราสูญเปล่าไปอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่มีประโยชน์ใดๆต่อเราเลย และมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการด้วย เหตุผลข้อหนึ่งที่ฉันเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ก็เพื่อช่วยให้คุณได้ตัดสินใจเลิกทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย เรากำลังมอบรางวัลให้กับตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราปฏิเสธที่จะอิจฉาคนอื่น และหันมาไว้วางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา เรื่องราวของโยเซฟในพระคัมภีร์เป็นเรื่องแห่งชัยชนะที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง โยเซฟเป็นลูกชายคนโปรดของครอบครัวซึ่งพ่อรักเขามาก ฉันคิดว่าพ่อคงไม่ได้รักเขามากกว่าพี่น้องคนอื่นๆหรอก แต่พ่อรักเขาในแบบที่แตกต่างออกไป โยเซฟเป็นเด็กทารก ซึ่งตามประสาแล้วเด็กทารกในทุกครอบครัวก็ชอบเรียกร้องความสนใจมากเป็นพิเศษ ทำให้พี่น้องของเขารู้สึกอิจฉา ความอิจฉาที่มีทำให้พวกเขารู้สึกโกรธโยเซฟจนถึงขนาดตัดสินใจขายโยเซฟไปเป็นทาส แล้วหลอกพ่อของตนว่าโยเซฟถูกสัตว์ป่ากัดกินตายไปแล้ว โยเซฟตกระกำลำบากอยู่หลายปี เขาถูกจำคุกนานถึง สิบสาม ปีในข้อหาซึ่งเขาไม่ได้ทำผิด แต่เพราะเขามีท่าทีที่ดีจึงได้รับการเลื่อนขั้นในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะทำงานใดก็ตาม พระเจ้าจะทรงยกชูชีวิตของเราขึ้นเสมอ ถ้าเราวางใจในพระองค์ และไม่ยอมให้อารมณ์ความกลัว ความรู้สึกต่ำต้อย ความโกรธ และความอิจฉาริษยา เข้ามาครอบงำเราได้ โยเซฟจะโกรธพี่ชายของตนในความไม่ดีต่างๆ ที่พวกเขากระทำก็ได้ ถ้าเขายอมให้ความโกรธเข้ามาครอบงำ จนเกิดความรู้สึกขมขื่นต่อพวกพี่ชาย ก็เท่ากับเขายอมให้ชีวิตถูกทำลาย แต่เขาไม่ยอมให้การตัดสินใจผิดของพวกพี่ชายมาครอบงำชีวิตของเขาได้ คุณยอมให้การตัดสินใจที่เลวร้ายของใครบางคนมาครอบงำคุณไว้ภายใต้ความโกรธหรือไม่ ถ้าใช่ คุณก็เป็นคนเขลา เพราะคุณยังมีทางเลือกอื่นอีก คุณสามารถให้รางวัลแก่ตัวเองและก้าวข้ามสิ่งที่พวกเขาทำกับคุณไปเสีย หลายครั้งเราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คนอื่นทำไว้ไม่ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้การตัดสินใจของพวกเขามาควบคุมพฤติกรรมของเรา พระเจ้าได้ทรงประทานความสามารถที่จะเลือกได้อย่างอิสระให้แก่เรา ในทุกสถานการณ์เราสามารถเลือกเอาชีวิตหรือความตายก็ได้ การที่เราเลือกได้อย่างอิสระ หมายความว่าเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกด้วย ดังนั้นในความเป็นจริงแล้ว ถ้าฉันไม่มีความสุข มันก็เป็นความผิดของฉัน เพราะฉันเลือกที่จะไม่มีความสุขเอง ถ้าเราอ่านเรื่องราวของโยเซฟในพระคัมภีร์ตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะเห็นบทเรียนว่าในท้ายที่สุดพี่น้องของท่านก็ได้กลับมาหาท่านด้วยท่าทีที่กลับใจใหม่ จากความไม่ดีต่างๆ ที่พวกเขาเคยกระทำต่อท่านไว้ในอดีต ซึ่งท่านก็ได้หยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่พวกเขาอย่างล้นเหลือในช่วงเวลาที่เกิดการกันดารอาหารนั้น โยเซฟไม่เพียงแต่ไม่โกรธและรู้สึกขมขื่นต่อพวกพี่ชายของท่านเท่านั้น ท่านยังว่องไวที่จะยกโทษให้แก่พวกเขา ซึ่งได้กระทำความผิดต่อท่านอย่างร้ายแรง คนที่ยอมยกโทษให้ผู้อื่น ย่อมยิ่งใหญ่กว่าคนที่เอาแต่อิจฉา และเต็มไปด้วยความโกรธ มีแต่คนใจแคบเท่านั้นที่จะยอมให้ความอิจฉาและความโกรธเข้ามากำหนดปลายทางชีวิตของเขา พระเยซูทรงเป็นผู้รักษาเราให้หาย เราพบในพระคัมภีร์ว่าพระเยซูได้เสด็จมาเพื่อจะรักษา แต่การรักษาของพระองค์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบอัศจรรย์อยู่ทุกครั้งไป การหายโรคหลายครั้งเกิดขึ้นได้โดยการปฏิบัติตามใบสั่งยาของแพทย์ผู้รักษา พูดง่ายๆก็คือถ้าเราทำตามคำสั่งของพระเยซู เราไม่เพียงแต่จะมีความยินดีมากมายเท่านั้น แต่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย ใจที่สงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาริษยากระทำให้กระดูกผุ สุภาษิตบทที่สิบสี่ ข้อที่สามสิบ ข้อพระคัมภีร์แบบนี้แหละ ที่ฉันเรียกว่าข้อพระคัมภีร์ว้าว สันติสุขช่วยให้เราหายโรค แต่จิตใจที่ปั่นป่วนวุ่นวาย อิจฉาริษยา และโกรธแค้น ทำให้สุขภาพของเราแย่ลง แพทย์บอกเราว่าร้อยละแปดสิบของอาการป่วยทางกายทั้งหลาย เป็นผลมาจากความเครียด และเราไม่สามารถมีสุขภาพที่ดีได้เลย ถ้าเราไม่รู้จักลดหรือขจัดความเครียดออกไปจากใจ ความโกรธทำให้ฉันเต็มไปด้วยความเครียด และฉันก็แน่ใจว่ามันส่งผลอย่างเดียวกันต่อคุณด้วย ความอิจฉาคือการโกรธที่เห็นคนอื่นมีสิ่งซึ่งเราไม่มี ซึ่งมันจะส่งผลด้านลบต่อสุขภาพของเรา ความโกรธทุกชนิด ไม่ว่าจะมีรากเหง้ามาจากเรื่องใดก็ตาม จะส่งผลให้เราเกิดความเครียด และความเครียดทำให้เราเจ็บป่วย เมื่อฉันเจอเรื่องคุณน้า อย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนั้น ฉันจำได้ว่าสองสามวันหลังจากที่ฉันรู้สึกโกรธนั้น ฉันเกิดอาการหมดเรี่ยวหมดแรงไปเลย ฉันรู้สึกปวดตามเนื้อตามตัวหลายแห่ง มีอาการปวดหัวและรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก ความโกรธไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเรา ร่างกายของเราจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีเลย ถ้าเรามีความโกรธ ฉันไปโบสถ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอเล่าให้ฟังว่า เธอป่วยด้วยโรคข้อต่ออักเสบอย่างรุนแรงมาหลายปี จนกระทั่งเธอยอมยกโทษให้แก่ญาติคนหนึ่งที่เคยทำร้ายครอบครัวของเธอ เมื่อเธอยกโทษแล้ว อาการเจ็บปวดที่เธอเป็นอยู่ก็ค่อยๆหายไปในช่วง สองสาม วันนั้น และไม่กลับมาเป็นอีกเลย ฉันไม่ได้สรุปว่าถ้าคุณเป็นโรคข้อต่ออักเสบ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ยกโทษให้ใครบางคน ฉันไม่ได้บอกว่าถ้าคุณมีอาการปวดหัว แสดงว่าคุณยังมีความอิจฉาอยู่ในใจ แต่ฉันขอเสนอให้คุณสำรวจจิตใจของตัวเอง และปลดปล่อยอารมณ์ในด้านลบเหล่านี้ออกไปเสีย ก่อนที่คุณจะทูลขอให้พระเจ้าทรงรักษาคุณให้หาย ฉันเชื่อแน่ว่าอารมณ์ในด้านลบต่างๆ คือรากเหง้าของความเจ็บป่วยส่วนใหญ่ และการยอมปลดปล่อยอารมณ์เหล่านั้นออกไปจะช่วยให้คุณได้รับการรักษาโรค และมีสุขภาพแข็งแรงในชีวิตของคุณ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เมื่อเราดำเนินตามทางของพระองค์ เราก็จะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะพบได้ แต่ถ้าเราทำลายหลักการของพระองค์ ก็คาดหวังได้เลยว่าเราจะพบแต่ปัญหาในทุกด้านของชีวิต พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ฉันเก็บบันทึกประจำวันที่ฉันเขียนทุกเช้าเอาไว้ และเมื่อฉันเปิดดูข้อความที่บันทึกไว้ย้อนหลังไป สองสาม ปี ฉันเห็นข้อความบางวันที่เขียนไว้สั้นๆว่า ฉันพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ การพูดแบบนั้นได้เป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับฉันมาก เพราะฉันทำให้เวลาสูญเปล่าไปหลายปี เนื่องจากการไม่รู้จักพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ฉันมักจะคิดอยู่ตลอดเวลา ตนเองต้องได้ในสิ่งโน้น สิ่งนี้เพื่อชีวิตจะได้มีความสุขอย่างเต็มที่ อัครทูตเปาโลกล่าวว่า ท่านได้เรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ พึงพอใจจนไม่รู้สึกหวาดหวั่นใจอีก ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นอย่างไร ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ด ฉันเชื่อแน่ว่าการพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ เพราะมนุษย์เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกไม่พึงพอใจ มันฝังอยู่ในเนื้อหนังของเรา และคงไม่มีวันหยุดส่งเสียงร้องเรียกเป็นแน่ จนกว่าเราจะเลิกป้อนข้าวป้อนน้ำให้มัน คุณพอใจในสิ่งที่มีอยู่หรือไม่ ถ้าไม่ จงมุ่งหาความพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ เพราะนั่นคือสภาวะที่ดียิ่งที่เราควรเป็น การพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว แต่หมายถึงเรารู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ จนกว่าพระเจ้าจะทรงชอบพระทัยที่จะประทานสิ่งอื่นๆเพิ่มเติมให้แก่เรา ถ้าซื้ออะไรให้เขาเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้สึกพอเพียงเสียที เราเห็นว่าเราทุ่มเทอะไรไปบ้างเพื่อพวกเขา แต่พวกเขากลับมองว่าอะไรบ้างที่เพื่อนๆมี แต่พวกเขายังไม่มี เขาต้องการรุ่นใหม่ล่าสุด โทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นที่ดีที่สุด คอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุด รองเท้าเทนนิสแบรนด์เนม และสิ่งของโน่นนี่สารพัด เราอยากให้เขามีใจขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราไม่ได้ว่าอะไรถ้าลูกเราจะขอโน่นขอนี่บ้าง แต่เราไม่อยากถูกกดดันด้วยท่าทีที่ไม่ดี ซึ่งได้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยพึงพอใจ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้กับลูกของเรา แล้วพระเจ้าจะทรงรู้สึกอย่างไรบ้าง กับการที่เราไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ฉันคิดว่ามันคงไม่ได้ช่วยโน้มน้าวใจพระองค์ให้รีบประทานสิ่งต่างๆตามความต้องการของเราหรอก แต่มันอาจทำให้พระองค์อยากจะทำให้เรารอนานขึ้นอีกหน่อย จนกว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงสำหรับชีวิต ความคิดของเราเป็นสิ่งที่ป้อนความรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกไม่พึงพอใจ วิธีที่จะเอาชนะมันได้ก็คือคุณต้องเปลี่ยนวิธีการคิดของคุณเสีย ขอให้คิดว่าอะไรบ้างที่คุณมีอยู่แล้ว แทนที่จะคิดถึงสิ่งที่คุณยังไม่มี จงคิดถึงพระปัญญาและคุณความดีของพระเจ้า และเตือนใจตนเองว่าพระองค์ได้ทรงฟังคำอธิษฐานของคุณแล้ว และจะทรงกระทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณในเวลาอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ ทุกครั้งที่คุณเห็นใครได้รับพระพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาได้ในสิ่งที่คุณกำลังอยากได้ แต่คุณยังไม่มีสิ่งนั้นอยู่ จงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงอวยพรเขา จงกระทำด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า แล้วความชื่นชมยินดีจะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ เพื่อนขี้อิจฉาของฉัน ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่รู้สึกอิจฉาในสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่ฉัน ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจมาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครให้แหวนเป็นของขวัญแก่ฉัน เพื่อนคนนี้ก็จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันก็อยากให้มีใครให้แหวนฉันบ้างนะ ส่วนหนึ่งของการเป็นเพื่อนที่ดีก็คือ เราต้องรู้สึกยินดีกับเพื่อนอย่างจริงใจ เพราะท่าทีแบบนี้ของเธอ หลังจากนั้นถ้าฉันได้รับพระพรอะไร ฉันก็คิดว่าไม่ต้องเล่าให้เธอฟังอีกจะดีกว่า ฉันเริ่มระวังคำพูดต่างๆมากขึ้น เพื่อจะได้ไม่ทำให้เธอรู้สึกเกิดความอิจฉาและหวั่นไหว การพบปะเจอเจอกับเธอกลายเป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับฉัน และที่น่าเศร้าก็คือ ในที่สุด ฉันก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่อยากพบปะกับเธออีก ใจเต็มไปด้วยสิ่งใด มันก็มักจะล้นไหลออกมาเป็นคำพูด เราสามารถสัมผัสคำพูดของคนอื่นได้ว่าเขากำลังรู้สึกอิจฉาใครอยู่หรือไม่ ถ้าเราตั้งใจฟัง เราก็อาจได้ยินความอิจฉาหลุดออกมาจากปากของเราด้วย ฉันตั้งใจมุ่งมั่นที่จะให้รางวัลต่อตัวเอง โดยการไม่รู้สึกอิจฉาใคร และหวังว่าคุณจะเริ่มเดินทางไปกับฉันในการแสวงหาใจที่บริสุทธิ์ด้วย ความโลภ ความอิจฉาและริษยาทั้งหมดนี้เป็นต้นเหตุของความโกรธ และความโกรธไม่ได้ทำให้เกิดความชอบธรรมที่พระเจ้าทรงปรารถนาเลย